มีข่าวดีนะครับหลังจากรอกันมานานหลายปีรถไฟฟ้าสายสีชมพูวันพรุ่งนี้จะเปิดให้ทดลองใช้บริการนั่งฟรีเป็นเวลาหนึ่งเดือนทุกสถานีครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรพร้อมที่จะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการตลอดสาย สามสิบ สถานีนะครับตั้งแต่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีถึงสถานีมีนบุรีตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนไม่เก็บค่าโดยสารเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนครับก่อนจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์เก็บค่าโดยสารจริงๆเริ่มต้น สิบห้า บาทสูงสุด สี่สิบห้า บาทตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ และในการเปิดทดลองวันพรุ่งนี้ประเดิมวันแรกนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะครับไปร่วมโดยสารรถไฟฟ้าขบวนพิเศษ สำหรับประชาชนที่รอจะไปทดลองขึ้นการวันแรกวันพรุ่งนี้ จะสามารถใช้บริการได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ